อันนี้คือต้นมะเขือนะครับ ต้นมะเขือขื่นเอาไปกินกับลาบ เป็นหน่วยอยู่ครับเป็นหน่วยหลายเติบ
แหงมา
นี่ดีดอกกันบาด
เก็บเอาหน่อยแหงมาให้น้ำหน่อย
อุ้ยตาย
ลงมาลงมาลงมา ทางทาง
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นกับว่านำหาหยังนำหาแต่ต้นมะเขือใหญ่ พ้อแล้วมื้อนี้ อยู่ไทยเฮานี่แหละครับต้นมะเขือใหญ่ บ้านเฮาน่าจะอากาศ บ่หนาวคือปากซองแดนหนาวครับ เพราะว่าผมไปล่าสุด อันผมไปช่วงสงกรานต์เนาะปากซองเนี่ยผมเป็นครั้งแรกนี่ดอกมันนี่เต็มเลยอ่ะนะบ้านเบิ่งไกลๆดอกมันนี่ เต็มเลยแต่ว่าบ่มีหน่วย พอไปครั้งล่าสุด ดอกบ่เห็นเลยไปกับเสียงเพียวนี่ดอกนี่โลนถิ่มเบิดเลย อาจจะเป็นเรื่องของอากาศเย็นแต่ว่าอยู่นี่ครับอยู่ไทยเฮา หน่วยครับเห็นหน่วยเด้ เห็นหน่วยหน่อยเห็นหน่วยนี่หน่วยหน่อยนี่เห็นป่ะนี่ เห็นหน่วยหน่อย เห็นหน่วยแก่ พี่บ้านน้องเบิ่งที่บ้านพี่หน่วยพี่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  นี่ครับ นี่เจ้าของบ้านมันก็บ่อยู่ดอกลักทาย นี่ครับ ก็เลยว่าเสียเอาไปเพาะ ผู้ใดอยากได้เบี้ยบักเขือใหญ่ ปลูกเฮ็ดหยังมาสิว่าปลูกแล้วนะมันต้นใหญ่เสื้อข่อยนี่ ปลูกให้มัน <laughs> ปลูกเฮ็ดหยังแล้วว่าสิว่าปลูกมันต้นใหญ่ แต่ว่ายังบ่บ่อันการันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิมีเบี้ยมันเด้อแต่ว่า เห็นหน่วยมันล่ะน่าสิเพาะได้เบิ่งแล้วเพราะว่ามันมีหน่วยแก่หน่วยอ่อนอันนะอีกอย่างนึงอากาศบ้านเฮามันเป็นเมืองอากาศร้อน คิดว่าน่าจะมีหน่วยเลยล่ะที่เดียวต้นนี้ก็บ่ต่ำกว่า เศร้าปีสิบปีขึ้นละไปสิบปีขึ้นครับต้นใหญ่เด้อต้นใหญ่นี่ นี่ ผู้ใดอยากนำแนวเพลงไหมไทยก็มาเอาเสือกมาพร้อม อาจจะผูกข้อตายแต่ก้มเครือคืนก็ได้มานี่ ต้นใหญ่อยู่ครับเพิ่นบอกว่าบ้านนี้มีหลายต้นแต่ว่าฟันทิ่มบ่ล่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนี่ล่ะ ก็เลยทายให้เบิ่งอ่ะนะ หน่วยมันนี่หน่วยอ่อนมัน นี่หน่วยอ่อนมันนี่ นี่บักเขือนี่ นี่ รสชาติครับ
เพื่อน
ก็ที่บอกว่าแซ่บก็ที่ว่าตัว ขม เฟือน แต่ว่าหลังจากขมเฟือนผ่านไปก็สิมี ขึ้นมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของมันน่ะขมแบบเป็นเอกลักษณ์ของมันแต่ถามว่าเบื่อบ่ผมเห็นหนอนจอสนั่นเด้ สำหรับหน่วยใหญ่ๆมันก็คือสิบ่เบื่อ ขื่นอีหลีเอิ้นใช้คำว่าขื่นซะ ขื่นขื่นไป บ่ได้ขื่นธรรมดา แต่ว่าคันกินกับลาบงัวนี่ก็สิคักอยู่เด้ นั่นนะ นี่นี่เป็นแบบนี้เด้อ แต่คิดว่าเบิดบ้านนี่ก็คือสิบ่มีไผเก็บมันไปกินดอก ถามเขาเจ้าเขาเจ้าว่าเฮ้ยมึงไผกินนะว่าซั่น เลื่อนเป็นมะเขือบ้าหรือข่อยบ้าแล้วบัดนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้คือสิจักความอยู่ครับเป็นบ้าแล้ว แต่ว่าเป็นบ้าเขาก็บ่ตกใจดอกเวลาไปหาหมอหมอสิบ่ได้บอกว่าเฮาบ้าดอกเขาจะบอกว่าเป็นคนป่วย <laughs> ดอกสวยนี่ดอกสวยงามมีหน่วย สิลองเพาะเบิ่ง นี่เห็นบ่หน่วยมันหล่นนี่ หน่วยมันหล่นก็มีนี่เห็นบ่มันมีหนอนจอนี่เห็นบ่นี่นี่ผมจะลองโอ้ เต็มหน้าตากล้องเลย <laughs> แต่งตัวมาหล่อๆถือมะเขือเน่า <laughs> นี่ น่าจะพอได้อยู่
เอามาเก็บถ้าพอได้
พอได้อยู่นี่เอานี่
เก็บไปครับ
สำหรับผู้ใดอยากได้ต้นมะเขือโอ้ยโฆษณาอย่างนี้บ่ทันเห็นพ่อเบี้ยอยู่ห่างเลย <laughs> เบี้ยมะเขือเด้อต้นใหญ่ๆ รอติดตามผลถ้ามีเบี้ยเมื่อใดเดี๋ยวสิบอกอ่ะนะ
ต้นปีใหม่
แต่ว่าต้นนี้บ่ได้บอกว่าอยู่ไสดอกเดี๋ยวพวกเจ้าสิมาเบิ่งข่อยสิบ่ได้ขาย ผมสิขายเบี้ยมันนะอืมแต่บอกว่าต้นมันอยู่หม่องนี้เด้อบ้านนี้เด้อบ่ได้ขายข่อยพวกเจ้าพากันมาเบิ่งแล้วก็ปิดเอาหน่วยมันเบิดบ่ได้ขาย ข่อยข่อยจองไว้แล้วต้นนี้ห้ามปิดหน่วยมันโอเคบ่นี่ มันเห็นก็ทำทรงบ่เห็นขี่รถผ่าน <laughs> เอา หน่วยหลายแล้วหน่วยหลายอย่าลืมกันแล้วกันนะครับรอติดตามผลว่ามันสิเป็นเบี้ยบ่นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือต้นบะเขือ ยักษ์ใหญ่นี่อ่ะนะ รสชาติมันอาจจะขมๆเฟื่อนๆแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นยามันอาจจะเป็นยาได้ครับ ยาบำรุงเพราะว่าขมมันต้องเป็นยาอยู่แล้วนะแต่ว่าตัวนี้มันจะขมแบบเฟื่อนๆอาจจะเป็นยาเกี่ยวกับบำรุงสุขภาพนะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือดอกมัน งามเบิดปีเลยดอกนี่สวยงามเบิดปีเลย หน่วยก็พอมี แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้บอกพิกัดเด้อบ่ต้องถามว่าอยู่ไส เดี๋ยวจะสิมาปิดหน่วยมันไปก่อนข่อยสิบ่ได้ขาย ให้ข่อยขายซะก่อนเออให้ข่อยขายซะก่อนถึงจังสิบอกว่าอยู่ไสเด้อโอ้ยผู้ใดเคยกินนะ เราก็มีความสามารถไปหาเอา
นี่เราเธอ
ไปหาขึ้นนั้นกกย่างนะครับบ่แม่นแมงจักจั่นบ่แม่นแมงจักจั่น แล้วก็บ่แม่นแมงอีนำมันใหญ่กว่าจักจั่น เคยหนูแม่งหยังก็
แมงง่วงแมงกะจู
แมงบ่นอนนั่นนะ แมงง่วง ง่วงอยู่แต่บ่นอน ยามมื้อแลงตะเว็นตกดินค่ำค่อยมันสิฮ้อง แงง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  น้ำปลาย่างอ่ะสูงสูงคือสิตายนี่เพิ่นไปปีนเอาได้นี่อยู่ยอดย่างพุ่น บ้านเฮาก็เป็นบ้านนาฝนตกมาก็มีของกิน จำพวกแนวเกิดในดินเป็นของกินคือเห็ดต่างๆเห็ดปวกเห็ดกอเห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆคือเห็ดกระด้างเออเทหิน เท่าไหร่ล่ะแม่
เห็ดระโงกกันถาดละแปดสิบ
เอิ้นว่าถาดบ่เนี่ย
ค่ะ
ว่าอย่าว่าถาดเถอะเอิ้นว่าจานซะ
เออเอิ้นว่าจาน <laughs> เป็นโลก็มี
โลเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
จุ่มตุ่ม
จุ่มจุ่มมีแต่ไข่นี่
นมนม
นุ่มๆนี่มีแต่ไข่
เห็ดปอหนังอ่อนก็มีนะคะ
ไข่มัน
เอ้าเฮ็ดหยังนี่ นี่ ขายยังไง
อันแปดสิบบาทจ้าลดราคาอยู่ค่ะ อันนี้ก็อันละร้อย
ใส่ถุงทำไมใส่ถุงทำไม
จ้า
เฮ็ดกอนี่ใส่ถุง
ค่ะค่ะโอ้ย
เอาเอาเอาเฮ็ดหยังคือฟ้อนไปพุ่น
ฟ้อนเลยเดี๋ยว
มาใส่ถุงคือฟ้อนไปพุ่น
ฟ้อนฟ้อนซื้อซอยซื้อซอยเอาสองร้อยห้าสิบค่ะเบิด
ใส่ถุงให้เบิดซั่นเอา
โอ้ยก็ดีใจเถอะเนาะบาทผู้ขา
เอาโอ้ยโอ้ยตัวตาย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 
เห็ดกอแดงนะคะเด้อมาอุดหนุนนะคะ
ฮะ
เอ็นเห็ดละโงกเอาบ่ค่ะเห็ดละโงกนะน้ำแน่จ้า
มองเก่าที่เดิมเด้อครับ ตลาด กกย่างม่วงสามสิบตรงข้างวัดป่าเครือวัน
ค่ะมาหายายเลยค่ะใจสปอร์ต
ที่เดิมที่เก่าแม่ค้าเฮาหน้าตาน่ารักน่ารักนี่
ค่ะโอ้ยเท่าก็เท่าเท่าก็สร้างเนาะของงามเนาะค่ะเนาะ
ใส่ถุงเลยเด้อ
เอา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 โอ้เอาเสิร์นไปพุ่นแล้ววันนี้
โอ้ยดีใจหลายค่ะ
โอ้
อันเอา
เท่าไหร่ก็
เฮ็ดละโงกนะบ่ค่ะ
เท่าไหร่ก็
สองร้อยห้าสิบจ้า
ติดนี้ เส้นไว้
จ้าบ่เป็นหยังค่ะแม่ค่ะใจสปอร์ตค่ะเฉพาะคุณพ่อย่านแต่เว้าซื่อๆค่ะ
อ่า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  เอาสตังค์นี่ เงินค้ำกำเกีย
จ้า
ซื้อซอยแม่ก่อน
เอาโอ้ยเฮ็ดละโงกนำบ่จ้า
เอาละ
ค่ะค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
เท่านี้ก็หลายแล้วนี่
ซอยสู้คนในเด้อทางในนำเด้อ
บัตรโท เอ้ยเห็ดมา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 พี่น้องไทยอุบลคนบ้านเฮา ออกมาซอยกันพุละถาดพุละกองพุละหยองพุละหยังไป วัดป่าเครือวันม่วงสามสิบเด้อครับตลาดกงย่างอะไรไป หลายอีดีเด้อหลายอีดี ลงไหมค่ะนาเสาจักหน่อย บ่ได้ซื้อซอยซื้อซอยไม่ไม่ไงฟ้อนนั่นนะ
คนซื้อซอย คนซื้อซอยจังสิยิ้มหวาน
เท่าไรก่อนนี่
แปดสิบบาทจ้า
โอ้ยเงินหน่อย
พักเขาแปดสิบ
ราคา แปดสิบบาทดอกน้อยๆติปิโอ้ยมัน
เห็ดละโงกเหลือง
โอ้ยมันคือสวยแท้เนาะไทยอีสานบ้านเฮาเอ้ย เฮ็ดละโงกยังคือสวยขึ้นหน่อยแท้
นั่นนั่นมันแรงคือฝนนี่ล่ะ
จนสิบ่กล้าเก็บพุ่นละไป ดอกหน่อยดีนะครับ ดอกน้อยเนาะ
มันเป็นเห็ดระโงกเหลือง
มันน้อยมันสวยแห้งหลายโอ้ย
มาแม่งมาซื้อหมากมาถวายหลวงพ่อนี่
ใช่เราเขี่ยวอยู่บ่หลวงพ่อขายยังไง
ขายโลละร้อย
เอามาจากโลปาดมาไม่ไหวซ่ามันบ่ทันไปนี่ก็สิขายนั่น
โอเคโอเคโอเค
เร็วเร็วเขามันไปนี่มันบ่มีหมองถวายเลยนี่คันอยากขายก็ล้วนด้วนด้วนอืมอืมอืมเอาเอาเอา
เอาโอเค
จ้าอีหยังโอเคว่าสั่งได้วะมันเลยได้นี่
มันแมนอยู่
มันเลยไหม
อามาสั่น
พี่น้องบ้านเฮาไทยได้บุญนี่เต็มรถมะยะ
ไทยตะการค่ะ
ตะการพืชผลว่าเนาะสิได้เขี่ยวหมากน้ำเนาะคือบ่มีไผเขี่ยวหมากคนตะการเอ้าเบิ่งปากผู้ใดก็มีแต่พวกเกี้ยงๆเอาบ่มีคนเขี่ยวหมากตัวนี้
เอ้ยไม่ใหญ่
โอ้
พาแม่ออกไปยะคูไปสัมมาคารวะประธานจังหวัดก็เลยมานี้
เออ เอามาให้ยาคู่ได้แต่ยาคู่สิให้ไม่ออกอ่านว่าจังไรนี่
ฮะ
เจ๊ยังเกาะ
อาร์ตอาร์ตเลยหมูโลนึงเอา
เจ๊หมีโอ้ชื่อยังเกาะ
เอาอาร์ตเลยหมูโลนึงอาร์ตเลยหมูโลนึงเอา
เจ๊หมีอีหยัง
โอแมน
อ่านว่าอะไร
โอแมนอ่านไหมเอา
หอมอเอมีเอกมีโทแม่ไม่จะตะว่าหมีมันสิไปใส่กันบ่มันหมีโอ้ย
โอ้ยสิบ่เสียหมูโลนึง
ซื้อซื้อยังเกาะซื้อยังเกาะ
ถึงแล้วเสียหมูโลนึงครับ
โอ้ยอยู่ไสล่ะหมูพะโล้
อาบ่ได้เฮ็ด
เนี่ย
บ่ได้เฮ็ดมันอันนั้นมันบ่มีหมู
ฮะ
น้ำตาแตกมันบ่มีขาหมูขาหมูบ่ทิดบ่ทัน
บ่มีครับ เอาหัวมันเฮ็ดไง
หัว อ่านถึงไอ้หมูโลนึงกลับมาบ่เอาเด้อ
ซื้อ เท่าไรก็
ไอ้หมูโลนึงอ่านถึงอ่านซื้อถึง
คิดเงินคือเก่าให้โลนึงแต่คิดเงิน
แม่นแม่น
กระโพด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 มาได้อุบลบ้านเฮาฟ้าวมาซื้อซอยแม่ค้าเนี่ยออกคักออกแน่เด้อบ้านเฮาหลอกหน่อยๆเล็กๆแล้วก็ไปซองหาเห็นแปดสิบบาทสองอันก็สิพอแกงเห็ดผอ
ซื้อซอยนะคะเฮ็ดผ้อ
โอ นพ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 น
ซอยนะคะ
ซื้อเห็ดหยังซอย
เฮ็ดผอฝ่ายก็ได้พอหนังก็ได้
เฮ็ดซื้อซอยแหน่ว่าซั่น
เนาะซอยแน่เนาะติดตามตลอด
คุณแล้วค่อยซื้อบ่ล่ะ
ภาษาก็ซื้อข่อยจะขายให้เจ้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างกันกินแต่เห็ดขี้ไหลหลายมื้อละ
มาแล้วว่าจะเล่า เห็นเว้าจ่อยๆอยู่เล่า
อีหยังล่ะพ่อขายอีหยังเนี่ย
ขายเห็ด
อีหยังล่ะนี่
ต้นเบี้ยพ่อแบบ
เอ้าแต่เท่าไรล่ะนี่
เก้าบาท
เบี้ยผักออกแบบ
ครับ
เอาบาทซื้อนี่ละเบี้ยผักออกแบบนี่
เอาเบิดเลยบ่
อย่าขายเบิดซะวะ
เออ
เอออย่าเอาใจเบิดก็เอาเบิด
มาซื้อเห็ดระโงก
เฮ็ดจังไหนเอาไปปลูกบ่
แม่น
เอาซื้อเบี้ยผักออกแบบซอยพ่อใหญ่ เราก็สร้างไปหาขุดมา ถ้าไปใส่กระถางไหนบ่พ่อ
แม่น
ให้น้ำพอมาอยู่นี่
ใส่น้ำเออ
ถ้ามันมีน้ำมันเหี่ยว เอาเอา จักกำเราเราหามาซื้อซอยเราเนี่ย
ที่สองแปดแปดสิบบาท
เท่าไหร่ก็
แปดสิบบาท
จักต้น
ถุงละสองต้น
เป็นเท่าไหร่
แปดสิบบาท
อ้าวนี่เด้อพ่อเด้อ เอาบาทเบี้ยผักออกแบบ
ครับ
ไม่หยังล่ะพ่อใหญ่
ขายหนังขายนี่ละ
ขายหนังขายอันนี้ละ
ขายหนังขายปลาแดกขายส้มตำบักมี
คือผมมีเห็ดคือเขา
บ่ย่างบ่ได้เก็บบ่ได้หรอก
อ่ะยังนอซอยแล้วหนังเขาก็เหลืออยู่
คนลอยย่างบ่ได้
บักมี่วะนี่
บักมีครับ
บักมี่ไฟ
มีหนัง
หนัง
แม่นครับ
แซ่บอยู่บ่
เสียบตัวมี
มามาซื้อซอยซื้อซอยพ่อใหญ่
โอ้ที่ละห้าสิบบาท
โอ้ยเอาใส่เข้าไป ห้าสิบบาทเบิด ซื้อซอยพ่อใหญ่ก่อน
โอ้ยคนลอยคือคนลอย
เป็นเป็นอะไรคือว่าเป็นคนลอย
คนลอยข้างใจ
บ่
ไขมันอุดตันเส้นเลือดในสมอง
โอ้ยบุญให้ปรารถนาดอกพ่อเอ้ยสู้ไปเท่าไหร่บาทนี่
ห้าสิบบาท
อ้าวนี่พ่อใหญ่ ให้กำลังใจ
ครับ
ผู้เฒ่าก่อน
ความสุขความเจริญนี่
ผู้หนุ่มยิ้มไปซะก่อนโอ้ยเห็ด มีทุกเห็ดเด้อครับตลาดนี่ ผู้ใดอยากกินเห็ดตามฤดูกาล มาโลด ตลาดนี่ บ่พลาดช่วงนี้ ถือเงินมานำเลยเหรอจะมาตัว พลาดเลย
มาทุกปอก็เอากระตากระเสียมานำสิพาไป
เอ้ย
แม่ค่ะซื้อซอยน้ำแม่สามถาดลอยค่ะ
สามถาดลอยครับ งามๆขึ้นแม่ค้านี่ โอ้
อันนี้ก็มีได้ค่ะบักใหญ่จื้อเลย
ย โอ้ยเห็ดโกโดอยู่ เห็ดละโงกใหญ่เห็ดอีหยังนี่นี่
อันนั้นเห็ดเพิ่งเขากำค่ะแกงแซ่บ
ข้าวกำ
แกงหวาน
เห็ด เขียวเห็ดดินเห็ดน้ำหมากเห็ดร่วม รวมๆครับ
จ้าเห็ดอะไรแกงแซ่บเลยค่ะ
สามถาดร้อย
แม่น ซื้อบ่เอาซะค่ะ
เอาอยู่บ่บาทเอาหยัง
เอาซะค่ะเอามาแล้วสำจ้ะ
เราสงสารค่ะ
ซอยค่ะซอยมาแล้วเนี่ย
เอาหยัง มามาร้อยหนึ่ง
จ้าขอบคุณค่ะ
เทใส่เข้ามา ซื้อซอยแล้วกันจะหน่อย เฮ็ดรวมๆนี่แหละเมื่อนั้นก็เบื่อเฮ็ดรวมๆนี่แหละ
บ่มีเบียร์ค่ะบ่มีเบียร์
เบื่ออยู่กัน ฮะ
บ่มีเบียร์ แม่ค้ากินกันมาขายเว้าจ้อยๆอยู่นี่
เอ้ยร้อยหนึ่งเลยครับ
แม่แล้วใบออบแอบใส่ค่ะมันยังแสบ
ถุงบักง่ายหนึ่งครับมามามาพี่น้องอุบล อำนาจเจริญอุบลครับเส้นนี้เด้อเฮ็ดเป็นเฮ็ด ผู้ใดอยากหนึ่งฝากตอนพี่น้องทั้งกรุงเทพกรุงไทยก็มาเฮ็ดเอา
มาซื้อร้านนี้ได้อค่ะนี่ซื้อร้านแม่ปิ๊กนี่เก็บมาเองขายถูกๆจ้าแถมให้พร้อมค่ะ
บ่ได้เฮ็ดให้เด้อ นั่นแหละคือละวานน่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาตามนั่นแหละ
สามจานร้อยคือกันเด้อค่ะเด้อสามจานร้อย
เอามาจากร้อย
เอาร้อยหนึงอย่างนี้
จ้า เท่าไหร่ของเจ้า
เอาเจ้าถุงค่ะ
ถุงเดียวนี่เงินสิเบิดก่อนนี่
เอาเห็ดพอหนังหรือพอฝ่าย
เท่าไหร่หนังหนัง
เอาหนังเนาะ
ร้อยหนึ่งบ่
ค่ะร้อยเดียว
เอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อเป็นซื้อเอาบาท กินเห็ดอีละมื้อนี้
อ่ากินโลดค่ะเห็ด
อาเมค่า
สามอร่อยจ้า
จะ
นั่งตู้จ้า
จะเฮ็ดอีหยังหรอกเราเอาให้มัน
เห็ดจังแหล่เห็ดกอจ้า
เอ้ย แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ
รับประกัน
รับประกันค่ะ
แซ่บใส่ผงชูรส
ถ้าบ่แซ่บเลย
ถ้าบ่แซ่บ ก็เอาไว้ให้แม่ออกอยู่บ้านกิน
นึกว่าส่งขึ้นได้
ซื้อซอย
พักหวานเนี่ย ฮะ
ผักก็มีบักแตงก็มีซื้อ
มาผักกาดขาวอันหนึ่งใส่ถุง
จานหนึ่งบ่ค่ะ
จ้า
โอ้ยมันคือดีใจ
ให้กำลังใจ เท่าไหร่
ห้าสิบจ้า
จ้า เอา ซื้อทั้งผักซื้อทั้งเห็ด
ซื้อทั้งผักซื้อทั้งเห็ดได้กินเบิดทั้งสองอย่างค่ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อ้าว
นี่ตะมูเจ้า
เห็ดเลยยาย้
เอ ยข้าวเดียวเลยเต็มมาเนี่ย ไอ้บักหมี่เราได้มันยังหนาเราไปจะกินบักหมี่แซ่บ นี่เอ้า
โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้า
หนาเราไปจะกินบักหมี่แซ่บ
เมียนาคือบ่มีแขวกับบ่มีตัวล่ะ
แถวบ่มี
บ่บ่มีแขว
เดี๋ยวเลียๆเลียๆมันก็ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เห็ดอีกครับทั้งพี่
มามามา
มีแต่เห็ดกับเห็ด ไก่ก็มีอยู่ครับ แต่ว่าเห็ดนี่คักอีหลี
ไก่บ้านนะจ้า แม่ไก่บ้าน
ตักแตน ปลาสม ปลาสด ปลาแม่น้ำ ผักสวน โอ้หลายครับ
ผักอยู่แค่บ่แม่นผัก
ยังบ่จบบ่สิ้นนะครับเห็ดนี่สุดลงโอ้มีถูกกว่าชนิด อันไหนออกในดงมาเบิ่งอยู่นี่โลด มีเบิด เพิ่งแดงบ่นี่
อันนี้เพิงนกยูงค่ะเห็ดเพิงนกยูงเห็ดกอหลังแหล่เห็ดเพิงขาวเพิงไข่
เพิ่งนกโยง เท่าไหร่ล่ะแม่
จังสี่บ่คะแปดสิบบาทจ้าถาดใหญ่ๆจังสี่กันร้อยเดียวค่ะเห็ดรวมค่ะมีเห็ดกอเห็ด
แปดสิบบาทเลยครับ ร้อยเดียวถาดใหญ่ๆนี่ มาเลือกเอาอยากกินเห็ดหยัง
ชา
เห็ดปวกบ่มีครับมัน
มีหลายแบบค่ะเห็ดปวกมีอยู่ค่ะมันเบิดแล้ว
มันเบิดว่าซั่นบ่มันมีแต่ป่าครับเห็นเขาขายเห็ดก็เอานำเขากัน
ก็เอาซะแล้วเนาะ
ดอกบักใหญ่นี่เห็ดเพาะปลาย
อันนี้ กบหน้าก็มีด้วยค่ะนี่
กบหน้าก็มี กบหน้าปลาแม่น้ำ
จ้าปลาอีสูอีตี
ใหม่ๆสดๆเลย โอ้โห ปื้ยคัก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  จนปินข่างใส่เห็ดหลายหลาย
ซื้อซอยนะที่ละ
เห็ดอีหยังแหล่ๆน่ะ
เห็ดขมค่ะเห็ดขม
เท่าไหร่เห็ดขม
ห้าสิบบาทซื้อซอยนะค่ะ
เห็ดขมนะครับ
อ่าสามจานร้อยก็ได้
ผู้ใดอยากหนึ่งส่งพี่ส่งน้องทางไกล มาเอาได้เด้อครับตลาดนี่
เห็ดเพิงเขา
หลายอีหลี ผมซื้อหลายแล้วพุ่น
โอ้ยซอยเนี่ย
เบิ้งพุ่นน่ะนักถือจนสิได้เป็นนักหาบแล้ว ธุรกิจการบินครับ เป็ดสามลำไก่สามลำ บินจักลำละละ คนงามเด้อนี่ บ่ได้เฮ็ดเห็ดนำเขาดอก เฮ็ดแต่เป็ดกับไก่เป็ดเท่าไหร่ละ สองร้อยสาว โอ้กินเป็ดเด้อโอ้ยป่า แล้วเฮ็ดดีแล้วใส่ถุงใส่หยังกันแมงมีแมงวัน อยากได้ตัวใดบอกแล้วโลด
ใส่ถุงเนี่ยที่ราคาแบบอยู่
ใส่ถุงเจ้าใส่แล้วเด้ใส่ถุงเรียบร้อยบ่ล่ะ
อยู่ลาวอะนะ ใส่ถุงว่าสันเท่าใดใส่ถุงว่าสันซื้อซอยผู้สาวดีคัก
ใส่ถุงเบิดเหรอ
เอ้ย อันหมวกนั่นขอซื้อซะ
หมวก
อันอยู่จะซื้อสองแสนคือบ่ใส่ใส่เห็นหยังตัวเก่ายังมาซื้อ
แสนหนึ่งมาได้ในซื้อมา
เฮ้ย เอาใส่ถุงเสียเอาหยังซอยย่ามนั่นข่อยนี่แฟนคลับเจ้าเด้นี่
แฟนครับ
ว้า
เอาแล้วบาท
ข่อยเบิ่งเล่าวตลอดเลยนี่เจ้าไปวิธีลาวเอาใส่ถุงเอามา
มาจากไรเอามาจากถุงมาถุงเท่าไรนี่
เอามาสั่งก่อนจ้า
สั่งอีก
แมน
โลเท่าไร
โลละสี่ร้อยจ้า
สดอยู่บ่ล่ะนี่
สดจ้า
คือบ่กัดมือซะ ตัวนี้เด้นี่นี่
อันนี้ปลาขาวใหญ่
โลเท่าไร
สองร้อยห้าสิบ
ถ้ารุ่นใหญ่นี่เด้
สี่ร้อยห้าสิบจ้า
ตัวนี้เท่าไรก็
สี่ร้อย
เพิ่มขึ้นมาอีกห้าสิบ
แมน
รุ่นในบัตรอันนี้ปลายังก่อเฮิด
ปลาย่อนหน่อย
ตัวใดแสบ
อันนี้ถุงละร้อย
จักจันดิเออ
จักจันก็ร้อยหนึ่ง
เออเอานั่นไปมันจะกินง่ายนั่น
ได้ใส่ถุง
เออกินมันแต่เนี่ยแม่งๆนี่แหละใส่ถุงใส่ถุง มามามา
บ้านนี่เพิ่นจะไปแจกไผเนาะอย่าเนาะ
บ่ได้แจกเราคันอยู่ไทยนั่น
เฮ้ยแม่นอยู่ข่อยละซอดเจ้าใจดีค่ะเนาะเจ้าเนาะข่อยเบิ่งตลอดเลยจักถุงเบิ่ง
เขาเฮือนเบิด เอาบักมี่ให้เรานี่มา
เฮ้ยเอาอีนี้แล้วแจกดีคือหยังนี่
เราเอาดูมันจะกินบักมี่แซ่บ
ขอบคุณค่ะแล้วแจกดีหยังนี่ข่อยเบิ่งตลอดรายการเจ้านี่ฮอดเบิ่งฮอด
โอ้ ย
มาเบิ่งหลังมาเว้าถึง
พอเสียเสร็จตัวละสองหมื่นเอาบ่พอว่าซั่นบ่คันนี้อันคันนี้นี่จังสิเอาเด้อเบิ่งตลอด
เท่าไหร่ล่ะนี่
เก้าสิบบาทที่ดักแด้กับมีดักแด้กับสี่สิบ
เอาแล้วบัดนี้เฮา ซื้อไปซื้อมาสิเบิดพันหนึ่งเลย เท่าไหร่ก็
เก้าสิบค่ะทักจันน่ะ
เอายังบัด
อันนี้สี่สิบ
จักจันเก้าสิบ
แม่น
เอาเอาเอา บ่มีก็เส้นแล้วไว้
เส้นใดค่ะเส้นใดมาประจำอยู่
พูดล่ะ เด้อ หาให้อีกก่อน เอาแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าให้กำลังใจเด้อ
ค่ะ
บ่เฮ็ดเห็ดน้ำเขาบ่
เบิ่งประจำคือกันล่ะ
ทุกอย่างเลยครับบ่มีแต่เห็ด พริกบักฮวง
ซื้อซอยเลยค่ะนั่นเก็บมา
เต็มเลย กินบ่เบิดเลยแม่เอ้ยยกให้เราเบิ่งได้พุ่นน่ะ
บักพริกบ่เอาบ่ไปเจียวใส่
เอ้ยบักพริกก็มีปลูกอยู่ บักงอเงี้ยวก็ปลูกอยู่
โอ้ยคือบ่ได้เงินนำเนาะบัด
อย่าลืมกันแล้วกันครับผ่านไปผ่านมาขึ้นจากเห็ดขึ้นจากของป่าแน่อยู่ในกินพื้นบ้านธรรมศาสตร์บ้านเฮาครับ แบะ เห็ดละโงกเห็ดเพิงเห็ดกอเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆมีเบิด ดอกน้อยๆก็มีติปิตะเปาะแล้วไปไต่หาเห็นเบิดนั่นน่ะ อยู่ใต้ใบตองอ่ะยังเคลียร์ ช่วงนี้ก็อันนี้เด้อครับนี่ตาแดงๆนี่ อันนางจักจั่นนี่ จะว่าแต่แม่มันต่อนางมันก็บ่เว้นครับนี่กินคือเก่าดักแด้นางจักจั่นหลายจักหน่อยครับเจ้เมง โอ้ยเอิ้นยากเว้ย ขาหมูก็บ่ต้มมา
มันบ่มีขาหมู
ระวังข่อยก็บักมีเออเออปั่นหัวข่อย อุ้ยพัดลมก็ตัดหัวข่อย เออมาว่าหัวมันเอาไปโลดไป ข้านเว้าแล้วก็
ว้าวได้ล่ะ
จังไรจะก็เอาบักมี่คือเก่าน่ะ อุ้ยพัดลมกับพ่อพัดลม เกือบหัวไปไป
ไอ้ขาดตึม
โอ้ย
เอาหมองเอาหมองขาดก่อน
นี่เรียกขาหมูคือว่าต้ม
มันบ่หลายมันบ่พอหมอ
ไปต้มที่ทาเอา
ฮะ
ทาเอา
จะฝากไปกินเนาะ คือบ่โทษ
มันไม่ได้กินไว้บ่
คือบ่โทรมาว่าสิมาน่ะสิต้มมาฝากคือบ่โทรมา
ฮะ
ต้มสิต้มมาขายให้น่ะ
จำเบอร์บ่ได้ ผู้สาวใครเนี่ยชื่ออะไร
คิดว่าสาวเอาก็ได้ตัว เหลือหน่อย
ชื่อยังเกาะเจ๊ยังเกาะ
เอาอ่านมึงเลย
โอ้ย
เจ๊เหม
เจ๊ยังเกาะเสเมบ
มันบ่มีบอยใหม่ๆเบียบ่ได้
เจเมบ
อ่านทางไหนแต่ว่าหามเส้นสระอา หามเส้นสระอาไม่ได้ขาด
โอ้ก็สั่งพัดลมดิ
ขาดตืม
บ่ขายบ่นี่
ขาดตืม
บ่ขายบ่นี่ ขายข่อยซะก็จะไปรึกลงข้างทาง
โอ้ยแล้วจ้าบาทนี่ค่ะจ้าบาทพอดี
อีหยังสาวาท
ให้ใกล้ใจให้ใกล้บาน
สาวาทเจ้าก็ยังมีขายให้ข่อยอยู่เอ้า
นี่จ้าโอ้ยค่ะขอบคุณค่ะ
เอาก็เอาไป
อ่าเดินทางปลอดภัยเลยจ้ะเด้อ
เท่าเว้นบ่นี่
บานค่ะบ้านเห่า
คือคือผู้ขายหรือคือผู้ขาย
ถ้าเห่ามันต้องใบบ่ได้ค่ะนี่มันบานอยู่
เฮ็ดจังไดกินบ่นี่
ก้นก็ได้ค่ะ
ป่น
แม่ปิ่นน้ำแก้วจ้า
มันเป็นแต่เฮ็ดยากซะเนาะ
บ่ยากค่ะต้มน้ำร้อนลงแล้วก็ล้างจ้า
อ้าบาดบาด เติม เบิดพันหนึ่งเด้อครับซื้อซอยแม่ขา
โอ้ยจะซื้อเลขศูนย์เจ็ดมาแรง
กินขี่ไหลตื้มเข้าไปอีกมาแรง ช่วงนี้ก็ลงตลาดเห็ดหลายหน่อยเด้อครับบ้านเฮาบ่ต้องห่วงเห็ดออกหลายอย่าลืมกันแล้วกันครับ อยากกินเห็ดบ่ต้องคิดมากมาย
แม่นค่ะเฮ็ดตลาดบ่ต้องย่านไปเบี้ยค่ะ
หยิบกุญแจมอไซค์จันมาเลยครับตลาดนี่ละตรงขามวัดป่าเครือวันทางเขาม่วงสามสิบครับจากอุบลมาบ่ไกลขี่หลิวๆมาเลย มีตั้งแต่พุ่นละสิบโมงเช้าเก้านาฬิกาพุ่นละไป จนหอดคำมัมเมีย ขายอยู่นี่ละมีเบิดเห็ดพอหนังพอฝ่ายดอกโงกตุ้มลูกบานลูกหน่อยลูกเล็กเด็กแดงเห็ดทานเห็ดกอเห็ดเฟิงนางัวนาเงือ มีเอาเห็ดอิหยังกับบ่ฮู้นี่ อีหยังอะ
ยอ
เห็ดหยังก็
เห็ดยอ
เห็ดนอ
เห็ดเผิงยอ
โอ้นึกว่าเห็ดนอเห็ดนอยังอีกบัดนี้
มันเป็นจะมาหยังอันเนี้ยเว้า
เห็ดยอ โอ้ยซื้อก็เอิ้นยากแล้วตาโลก็มีเลยตาโล
อย่าว่ายอแห้งเลยล่ะ
เห็ดตาโลก็มี แนวสุกก็มีเด้อครับไข่เสียบไข่ปิ้งแหนม เนิมใส่กอกใส่แกกสุกดิบหอยรัดฟาด นั่นผู้สาวก็ยิ้มพร้อม
ผู้สาวลูกดี
สาวก็ลูกติดพร้อม กบ หน้ากบเรียงปลาใหญ่ปลาดบ่แม่นปลาหมอข้างดำเด้อนี่ แต่ว่าคันเผามันหันสีดำอยู่บ่จัก ปลาหมอธรรมดาปลาหมอใหญ่ครับ ดอกกระเจียวแล้วสุกแล้วบักเขียบกล้วย ลำไย อินทผลัมเพิ่นลำเตย ไกลมากพี่ เตาปฏิกรณ์พี่
ดีค่ะ
สวัสดีครับคนงาม
อุดหนุนหนูเลย
น้ำเพาะ
อาชีพใหม่นะนี่
อีหยังอีก
นี่
ใส่ถุงยางมา
เอาหมดนะ เหมาน้องนะ
ผมสิกินโพดกินโพดแต่เบิ่งแต่เฮ็ดจะมีแต่พูดอ่ะ
บ่เป็นหยังเอาไปฝากผู้อื่นนำจ้าบ่เป็นหยังบ่ต้องเกรงใจ
ผู้ใดผู้อื่นบ่มีไผมีแต่เจ้าผู้เดียว
แม่ เฮ้ยบ่บอกเป็นตาหักแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ไม่เท่าไหร่
สิบบาทจ้า
เอามาร้อยหนึ่งมา
คือบ่สองโหลดพอดีเบิดเลยเด้น่ะหนูได้กลับบ้านเลยเด้น่ะ
ฮะ
หนูได้กลับบ้านไปเฮ็ดต่ออีกเด้เนี่ย
สิเผาไม่ใส่อยู่นี่
เอาให้กลับบ้านแหม่
มามามาซื้อซอย
ทาอายอยู่เด้นี่นางจอบอยู่ว่าสิมาหาบ่เนาะ
สิมาหามาเนาะจอบจังนี่
แม่นสิมาหรือบ่มาหั่นติ
จอบอยู่ข้างกกย่างนี่บ่ มามาใส่ถุง โอ้เราใส่ผ้ากันเปื้อนรุ่นแรกของผมนะครับ
อ้าวรุ่นแรกแล้วนี่ที่เอามาแจก
ยังมาเฮ็ดใหม่เด้อผ้ากันเปื้อน
สอง เอาหมด เอาหมดหรือสองร้อยหรือ
อีหยังมานี่
เอาสองร้อยใช่ไหมคะ
มันสิให้กินหลายแท้
เอาก็ไปฝากหมูน้ำเนาะ
เออมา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 สองร้อยก็สองร้อย
โอ้ยหนาหักแห้ง
ซื้อซอยเบิ่งกันนะ
สองสี่หก แปด สิบเอาถุงละสิบสองไม้ไปเลย
ทั่วล่ะโอ้
ให้เจ้าผู้เดียว
ขายอยู่หม่องเก่านั่นแหละครับน้องเพิ่น ผู้บ่าวทั้งอุดรบ่หอบมากินทั้งพี่บ่ เจ้ามาหรอว่าอุดร
เขาก็มาเป็นลังจังหวัด
เดี๋ยวคือสิได้หลายเนี่ยไม่เขาได้เยอะเนี่ย
เอาก็หนูแถมให้
แต่ยักไม่เนี่ย
สองร้อยหนูก็ร้อยหนึ่งให้สิบสอง
ร้อยหนึ่งให้สิบสองสองร้อยให้เท่าสี่ปาดตัว
ให้เจ้าผู้เดียวได้หนิบ่มีไผใดคือเจ้าเด้
ปาดตัวแต่กำไรบ่น้องมื้อนี้
บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เราสิจงไว้เฮ็ดอีหยังล่ะนั่นน่ะ
ว่าแต่แวะมาหา เศร้าบาทไปสองเศร้า
เอามาอุ้ยเหลือก็เหลือสองไม้บัดบ่บัดนี้ตลาด
บ่ทันได้กิน
ต้นย่างตรงข้ามวัดเครือวันนะครับบางคนก็แวะกินข้าวมองนี่ล่ะก่อนไปก่อนมาปิ้งปลาตำหมงฮงปิ้งไก่ปิ้งก้นปิ้งตับมีเบิดครับตำปลาตำทะเลตำปูตำซัวตำยัวตำย่อ
ตำตัวก็มี
ธุรกิจใหม่ปูเปรี้ยวครับปลาหมิกเสียบซื้อซอยเราคือเก่า
ถ้าอายบ่มาคือสิบ่ได้เบิด
เราแนมอยู่ผลผลผลขอยย่างอยู่ทั้งผลเราแนมอยู่
ผู้อยู่เป็นบอกว่าไปเสียงตาบ่อยู่
แม่นแล้วเกือบลึกขอนไปว่าไม่มาทั้งนี้แน่แล้ววะมีหลายอย่างนะครับแวะได้ลาบต้มก้อยขมผลไม้โอ้ยครบวงจรแล้วไปมาตลาดนี่ถือเงินลงมาโหลดได้ซื้อแน่นอนซื้อบ่ซื้อไม่ขายกันย่อยซื้อคือเก่าน่ะสิใส่นี่
จะซ้อมทางอยู่
เขาพรรษงพรรษาก็บ่ได้ไปบ่งานแห่เทียน
บ่ได้ไปเลยบ่มีไผพาไป
โอ้ยมันหาจากคนพาไปยังดี
เอา
เห็นอยู่ต่อทงสีเมืองมัน
ขี้คร้านขับรถไปเองเนาะ
ฮะ
ขี้คร้านขับรถไปเองไง
โบกรถตอกตอกไปดี
เอาจังซั่นบ่
บ่ฮอดที่สันขายของอย่างเดียวซื้อซอยน้องปูเปียวครับไม่สักกินเบิดแต่ว่าเราแถมน้ำอยู่ดอกแถมหดรอยยิ้มไปเด้ออย่าลืมแวะน้องมันเด้อครับหรือว่าทักทายทาง Facebook ก็ได้ซื้อยังก็
ปูเปรี้ยวจ้า
Facebook แล้วกับปูเปียวนะครับคือเก่า
ปูเปรี้ยวแสนดีแมนค่ะ
แวะมากินข้าวเที่ยงกินข้าวเช้ากินข้าวสวยได้เปิดฮอดโมลาฮอดห้าโมงหกโมงแรงโมลาตั้งแต่สิบโมงครับมาโลดนี่
ขอบคุณหลายๆเด้ อ แมนจ้า ฮ้อนก็อดเอา
เพอเวอร์เพอเวอร์อยู่น้ำขางกกย่างนี่